สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Marty Hong Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Pick a Card กันต่อนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาดูดวงส่วนตัว เพื่อนๆที่กด subscribe สมาชิกใหม่นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ สมาชิกเก่าทุกท่านเลยนะคะ ที่อยู่กันตั้งแต่แรกเปิดช่องเลยนะคะ หงขอบคุณมากๆจริงๆ สำหรับการ support แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ก็อยากให้เพื่อนๆได้รับพลังงานดีๆไปนะคะ จากช่องนี้นะ การดูดวงก็เป็นการดูแบบ general readings นะคะ แต่ว่าพลังงานดีๆที่มันจะเกิดจากช่องนี้ก็อยากให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ อยากให้สบายใจ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เราจะมาเล่น Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่าข่าวดีจากใครที่คุณกำลังจะได้รับเกี่ยวกับความรักนะคะ ข่าวดีจากใครนะที่คุณจะได้รับเกี่ยวกับความรักและว่าข่าวดีนั้นนะคะ คือเรื่องเกี่ยวกับอะไร เราก็จะไปค้นหากันนะคะ จากไพ่สามกองเหมือนเดิมนะคะ หลังไพ่เปลี่ยนไปนะคะ จำหลังไพ่กองแรกจะเป็นรูปดอกกุหลาบสีเทานะคะ กองที่สองจะเป็นรูปผู้หญิงนะคะ กองที่สามจะเป็นรูปนกยูงเนาะ นะคะ เลือกกองไพ่นะคะที่ดึงดูดใจเราดึงดูดสายตาเราดึงดูดความรู้สึกเรามากที่สุด นะคะ แล้วก็ทำสมาธิสักสามวินาที ถ้าใครต้องการเวลามากกว่านั้นสามารถพอสวิดีโอหรือ ใครที่มีคนต้องการที่จะถามมากกว่าหนึ่งคนก็สามารถนึกถึงหน้าคนที่เราถามถึงนะคะ หรือส่งใจไปที่กองไพ่นะคะ ส่งใจไปก็ได้นะคะ ก็ เราก็จะไปหาคำตอบกันนะคะ โอเคนะคะ สามวินาที แล้วเดี๋ยวเราเริ่มกันเลย โอเคนะคะ หงขอเริ่มที่กอง กองแรกก่อนนะคะ กองแรกก่อน เอาสองกองนี้ไปก่อน จะไปดูซินะคะว่า เอ่อ ข่าวดีนะคะที่เพื่อนๆกำลังจะได้รับเกี่ยวกับความรักเนี่ยจะมาจากใครนะคะ แล้วข่าวดีเกี่ยวกับอะไร นะคะ เราจะไปดูกันนะ ไพ่ช่วยบอกด้วยนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะ คนที่เลือกกองนี้นะคะ ข่าวดีที่กำลังจะได้รับเนี่ยได้รับจากใครนะคะ ไปดูลักษณะเขาก่อนนะคะ จะได้รับจากใคร ข่าวดีเกี่ยวกับความรักที่กำลังจะได้รับเนี่ย จะได้รับจากใคร ไพ่หกถ้วยนะคะ ไพ่ ไนท์ถือถ้วยนะคะ ไพ่สิบคทา ไพ่ The World นะคะ แล้วก็ไพ่หกดาบ อ่านะคะ มาดูกันก่อนนะคะว่าใครเนี่ยกำลังจะมีข่าวดีในเรื่องความรักส่งมาให้กับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ลักษณะของคนคนนั้นนะคะ จะเป็นคนที่ค่อนข้างทำงานหนักมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นคนที่ต้องไปทำงานอยู่ต่างประเทศนะคะ เนี่ยมันมี The World สิบคทา อาจจะเป็นคนที่ต้องไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนทำงานต่างประเทศส่งเงินกลับมานะคะ หรือเป็นคนต่างชาติก็ได้นะคะ ที่เขาเนี่ยอาจจะเดินทางมาอยู่ที่ที่เราที่ที่แผ่นดินเราก็ได้นะคะ หรือเขาจะต้องกลับไปก็ได้นะคะ มันมีไพ่ของการเดินทางเกี่ยวกับต่างประเทศ เป็นคนที่อาจจะต้องเดินทางไปมาระหว่างประเทศ หรือเป็นคนไทยที่ไปทำงานอยู่ต่างประเทศ หรือเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เป็นคนมีเชื้อสายอื่นนอกจากไทยนะคะ เช่นจีนอิสลามก็ได้นะคะ แล้วแต่เลยว่ามีเชื้อชาติอะไรที่ไม่ใช่คนไทยแท้ๆนะคะ ก็ถือว่าเป็นต่างชาติได้ ก็จะเป็นคนนี้แหละ คนนี้เขาจะเป็นคนที่นะคะทำงานหนักมากๆ แล้วก็คุณกับเขาเนี่ยอาจจะเคยรู้จักกันนะคะ อาจจะมาจากเพื่อนร่วมงาน เพื่อนเก่าสมัยเด็กก็ได้นะคะ หรือเพื่อนที่เคยเรียนในสมัยมหาวิทยาลัย เพื่อนที่เคยเรียน เขาเรียกว่าทำงานด้วยกันก็ได้นะคะ คือมีความรู้สึกดีๆให้กันมาก่อน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาอาจจะเคยจีบคุณด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นเพศ ผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้นะคะ เหมือนกับเคยมีความรู้สึกที่ดีๆให้กันมาก่อนนะคะ โอเคอาจจะ บางคนอาจจะเคยมีความสัมพันธ์เคยอยู่กินกันมาก่อนด้วยนะคะ มันมีไพ่ The World ขึ้นมานะคะ แต่ว่าถ้ายังไม่เคยก็อาจจะเป็นคนที่เราคุ้นเคยนะคะ มีความรู้สึกที่ดีๆ แล้วก็อาจจะเคยคุยกันมาก่อนนะคะ อ่า ก็ได้นะคะ เออจะเคยทำงานด้วยกันเรียนด้วยกัน มีความผูกพันกันสมัย อ่า อาจจะเคยรู้จักกันในอดีตนะคะ อืม เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเด็ก แล้วก็คนคนนี้เขา อาจจะต้องเดินทางไปทำงานต่างประเทศ ทำงานหนักมากๆนะคะ อ่า นะ ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ ทีนี้ไปดูซิว่าข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับนะคะ จะเป็นข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องอะไร นะคะ ข่าวดีในเรื่องความรักที่เกี่ยวกับคนนี้เนี่ย ที่คุณกำลังจะได้รับจากเขานะคะ คือเรื่องอะไรนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ เป็นไพ่เจ็ดดาบนะ ไพ่แปดเหรียญนะคะ ไพ่ The Fool <coughs> ไพ่สามถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่ ไพ่หนึ่งถ้วย โอ้ ดีมากนะคะ ข่าวดีนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ ที่เคยมีความสัมพันธ์กับคนที่บอกไปนะคะ ลักษณะนะ คนคนนี้นะคะ ข่าวดีที่กำลังจะได้รับก็คือเขาอาจจะขอคุณแต่งงานนะคะ เขาอาจจะบอกคุณว่าเขาอยากที่จะกลับมานะคะ เขาอยากจะเปลี่ยนแปลง เขาอยากจะกลับมานะคะ หรือไม่ก็มีการเดินทางกลับมาถิ่นที่อยู่ หรือเขาอาจจะบอกคุณว่าเขาอยากที่ทำงาน อยากตั้งบริษัทของตัวเอง อยากทำงานเป็นฟรีแลนซ์ หรือว่าเขาตอนนี้เขามีความชำนาญแล้ว เขาอยากเปิดบริษัทของตัวเอง อยากทำงานของตัวเอง แล้วก็เขาอยากที่จะมีคุณมาร่วม ความสำเร็จ หรือว่าอยากจะมีคุณมาเป็น partner หุ้นส่วนในเรื่องที่เกี่ยวกับความรักกับเขานะคะ อ่า เขารู้สึก คือคนคนนี้เนี่ยเขาอาจจะ เหมือนกับว่าถ้าเกิดเขาทำงานอยู่เขาอยู่ต่างประเทศหรืออะไรแบบนี้มันเหมือนมีแนวโน้มที่เขาอาจจะแอบกลับมาหรือว่ามีมีการแบบเขาเรียกว่าอาจจะ มีซิกแซกนะคะ หรือว่า แอบหรือว่ามี connection หรือมีอะไรก็ตามที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถเดินทางกลับมาได้ หรือว่าทำให้เขาเนี่ย ทำน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเดินทางมากกว่านะคะ หรือไม่เขาก็อาจจะมีลู่ทางอะไรบางอย่างที่เขามองแล้วเนี่ยในอนาคตเขาสามารถที่จะเป็นเจ้าของกิจการ หรือว่าเขาอาจจะมีงานอะไรที่เขาสามารถที่จะมาเปิด หรือทำเป็นของตัวเองได้นะคะ หารายได้แล้วเขาเนี่ยต้องการที่จะขอคุณแต่งงาน หรือว่าอยากที่จะขอความคิดเห็นนะคะ หรือว่าต้องการที่จะให้คุณเนี่ย มาร่วมกับเขานะคะ หรือไม่ก็คืออาจจะเป็น เป็นข่าวดีที่เขาบอกว่าเออมันถึงเวลาที่เราถึงแม้ว่าสถานการณ์มันอาจจะแย่นะคะ รอบตัว แต่ว่าบางคนเนี่ยมันเหมือนเขามีโอกาสนะคะ ในในวิกฤตมันก็มีโอกาสอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถหาเงินหาทองแล้วก็ อ่าเรียกว่าสามารถที่จะไม่ต้องไปทำงานประจำนะคะ หรือไม่ก็อาจจะทำงานประจำไปด้วย แล้วก็มีแนวโน้มที่จะหารายได้เพิ่มเติมจากความสามารถของเขานะคะ แล้วตรงนี้แหละที่เขามองแล้วว่า เขาเนี่ยอยากที่จะขอคุณแต่งงานนะคะ ขอคุณมีคอมมิตเมนต์นะคะ คนคนนี้ถ้าคุณคบกันอยู่นะคะ เป็นคนที่ทำงานหนักมากนะคะ เป็นคนที่มุ่งมั่นในเรื่องของการงานนะ เป็นคนที่ทุ่มเทแล้วก็มีความรักให้คุณด้วยนะคะ เป็นคนไม่ค่อยเจ้าชู้นะ ไม่เจ้าชู้นะคะ เป็นคนที่ทุ่มเทชอบทำงานและต้องการสร้างครอบครัว เพราะฉะนั้นนะคะ ข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับก็คือเขาอาจจะขอคุณแต่งงาน สร้างครอบครัวไปด้วยกัน แล้วก็อาจจะเปิดบริษัทหรือทำการค้าขายอะไรบางอย่างด้วยกันนะคะ เขาอาจจะชวนคุณมาช่วยกันทำสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความสุขโดยเฉพาะในเรื่องของอาหารการกินนะคะ การทำพวกที่อยู่อาศัย นะคะ เป็นรีสอร์ท เป็นที่พัก เป็นหอพัก หรืออาจจะเป็นพวก อ่า ของกินร้านอาหารนะคะ ขายออนไลน์ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหงมองว่าข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับจากคนนี้ก็คือการ ขอมี commitment นะคะ ขอแต่งงานหรือว่าขอเป็นแฟนนะคะ อย่างเบาๆที่สุดระดับที่บางครั้งมันอาจจะไม่ได้เกิดทุกคนนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นข่าวดีนะ ข่าวดีถ้าคุณยังไม่ได้เป็นแฟนกันแค่คุยกันนะคะ เขาก็อาจจะขอคุณเป็นแฟนนะคะ คนที่คุยกันในระดับที่คบกันแล้วก็อาจจะขอแต่งงานนะคะ มันแล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละคน แต่ก็เป็นพลังงานที่ดีอยากให้เพื่อนๆนะคะเก็บเอาไว้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ถึงแม้ว่าจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างมันเป็นพลังงานโดยรวม แต่อยากให้รับพลังงานดีๆเอาไปนะคะ สิ่งที่ดีๆมันก็จะดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เลือกกองนี้นะคะ อย่างที่บอกนะ คุณมีแนวโน้มจะได้ฉลองได้รับการอขอแต่งงานนะคะ หรือมีการพูดคุยกันถึงเรื่องอนาคตนะคะ ไปดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มี ราศีตุลนะคะ ราศีตุลแล้วก็ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกรกฎ นะคะอาอาจจะเป็นคนต่างชาติด้วยก็ได้นะคะ มองแล้วจริงๆอาจจะเป็นคนต่างชาติด้วยเหมือนกันนะ มีทั้งคนที่มีอายุแล้วก็อายุรุ่นราวคราวเดียวกันก็ได้นะคะ หรือลักษณะเป็นผู้ใหญ่นะ มีกรกฎ มีพฤษภ แล้วก็มีราศีตุลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันกองต่อไปนะคะ อ่าไปดูกันกองต่อไปสินะว่าข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับนะคะ จะได้รับจากใครแล้วก็เรื่องอะไร นะ กองที่สองจะเป็นกอง รูปผู้หญิงนะคะ เป็นกองนี้นะ ไปดูกันนะคะ ข่าวดีที่กำลังจะได้รับนี้นะคะ เกี่ยวกับความรักเนี่ยจะได้รับจากคนลักษณะแบบไหนนะคะ in case คุณอาจจะไม่ได้คุยมากกว่าหนึ่งคนนะคะอ่าคลิปนี้อาจจะเหมาะกับคนที่อาจจะไม่ได้คุย อาจจะคุยคนเดียวก็ได้นะคะ เราก็เช็คพลังงานดู หรือคุยมากกว่าหนึ่งคนนะ ข่าวดีความเกี่ยวกับความรักเนี่ยที่เรากำลังจะได้รับเนี่ยได้รับเกี่ยวกับใครนะคะ สามคทานะคะ ไพ่พฤษภนะคะ ก็คือราศีไพ่อ่าพระนะคะหาเดอะพริอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ไพ่พระนะคะ เบอร์ห้า แล้วก็ไพ่เจ็ดดาบนะ พลังงานเจ็ดดาบมาอีกแล้วนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่สิบเบอร์สิบแปดก็คือ The Moon นะคะไพ่ The Moon เอ้ย The Star โทษทีค่ะ The Star นะคะเบอร์สิบเจ็ดนะสิบเจ็ด The Star นะคะไพ่โอดีมากเลยนะคะอ่าคนนะคะข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับจากคนคนนี้นะคะเป็นคนที่มีลักษณะ เป็นคนดีนะคะเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่มีลักษณะเป็นผู้ใหญ่นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างหัวโบราณเป็นคนที่อยู่ทางไกลอ่าอาจจะเป็นจะเรียกว่าอะไรนะอาจจะอยู่ทางไกลหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงในแวดวงของเขานะคะหรือว่าเป็นนักปกครองหรือเป็นลักษณะของความเป็นผู้นำ นะคะในกลุ่มหรือในอ่าในใน community ของเขานะคะทุกคนอาจจะรู้จักคนคนนี้ในในในวงการเพื่อนๆก็ได้นะคะในวงงานในวงเพื่อนของเขานะคะคนคนนี้มีลักษณะที่เป็นแบบเป็นคนที่นิสัยดีเป็นคนที่เป็นที่พึ่งให้กับคนนะคะคนทุกคนเวลามีความทุกข์ก็ไปขออ่าเขาเรียกว่าไปขอความปรึกษานะเป็นผู้ใหญ่นะคะอาจจะอยู่ต่างถิ่นต่างแดนกับคุณอยู่ทางไกลนะคะอาจจะอยู่กันคนละจังหวัดภาคเหนือภาคใต้นะคะ น่าจะภาคเหนือนะอ่านะคะมีไพ่ The Star นะน่าจะอยู่ทางภาคเหนือภาคใต้ก็ได้ห่างกันนะคะคนหนึ่งอยู่ทางภูเขาอีกคนหนึ่งเนี่ยติดแม่น้ำก็ได้นะเป็นคนที่อยู่ทางไกลกันไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะแล้วก็คนคนนี้อย่างที่บอกนะอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่ค่อนข้างสูงอาจจะทำงานราชการนะคะรับราชการก็ได้หรือว่าเป็นคนที่ทำเกี่ยวกับ ครูบาอาจารย์นะคะลักษณะคือการสอนก็ได้เป็นครูบาอาจารย์ตามมหาวิทยาลัยหรือออนไลน์นะคะทำเกี่ยวกับการสอนต่างประเทศก็ได้นะคะหรือทำเกี่ยวกับบริษัทต่างประเทศเป็นที่ปรึกษาคนคนนี้เนี่ยนะคะเขาเป็นคนที่อาจจะคอยเป็นคนใจดีมากนะคะเหมือนกับคอยช่วยเหลือคุณไหมนะคะมันมีไพ่ หนึ่งเหรียญก็คือมักจะ support ด้วยสิ่งของมักจะ support ด้วยเงินหรือไม่ก็เป็นคำพูดดีๆนะคะมันอาจจะเป็นโอกาสก็ได้นะคะมันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องเงินอย่างเดียวเขาอาจจะช่วยเหลือคุณในด้านของโอกาสแนะนำให้คุณได้ไปในสิ่งที่คุณต้องการเวลามีปัญหาสามารถชี้ทางคุณได้นะคะแต่ว่าไพ่มันเป็นเรื่องเงินนะเพราะฉะนั้นเรื่องแรกที่น่าจะคิดถึงก็เป็นเรื่องของการเงินนะคะคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่คุณ ได้รับการช่วยเหลือจากเขานะคะหรือได้การได้รับการ support เวลาที่คุณมีทุกข์เอาอย่างนี้ดีกว่าคนคนนี้เนี่ยสามารถที่จะช่วยคุณได้หรือเคยช่วยเหลือคุณมาก่อนนะคะแต่ว่า คือลักษณะที่ช่วยเหลือกันเนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะที่เงียบๆนะคะ อาจจะไม่ได้เปิดเผยเวลาที่คุณคุยกันนะ อาจจะขอแบบไม่อยากให้คนรู้ว่าว่าเขาเนี่ยช่วยเหลือคุณในเรื่องนี้นะคะ มันไม่ได้หมายถึงชู้สาวตลอดนะ มันหมายถึงเออบางครั้งเนี่ยมันอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถแบบให้ใครรู้ได้นะคะ เออเพราะว่าคือเหมือนกับว่าไม่รู้จะดีสักกว่า มันจะไม่มีปัญหากับคนรอบข้างของคุณนะคะ มันจะแล้วแต่สถานการณ์ของแต่ละคน แต่ว่ามันจะเป็นการให้แบบลับๆนะคะ เป็นให้แบบไม่ได้ไม่ไม่ได้ให้คนอื่นรู้นะ เป็นคนที่อยู่ทางไกลนะคะ เป็นคนอาจจะเป็นธาตุดิน มีลักษณะราศีพฤษภก็ได้นะคะ ทีนี้ไปดูซินะคะว่าแล้วข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่คุณกำลังจะได้รับเกี่ยวกับคนนี้นะคะ ข่าวดีอะไรที่คุณกำลังจะได้รับเกี่ยวกับคนนี้นะคะ ข่าวดีอะไรที่กำลังจะได้รับเกี่ยวกับคนนี้ ไพ่เจ็ดคทานะคะ ไพ่เก้าถ้วย ไพ่ตึกพังนะคะ The Tower ไพ่สิบสามนะคะ ไพ่ Death ไพ่ Empress นะคะ ข่าวดีนะคะที่คุณกำลังจะได้รับกับคนคนนี้นะคะ ก็คือเขาเป็นห่วงคุณนะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขาอาจจะเป็นห่วงว่าคุณตอนนี้สถานการณ์ที่มันย่ำแย่แบบนี้นะคะ ที่อาจจะเกิดการล้มละลาย เศรษฐกิจไม่ดี หรือว่ามีคนตายกันเยอะแยะ สถานการณ์แย่ๆแบบนี้เนี่ยเขาอยากจะรู้ว่าคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ มีกินมีใช้มีดื่มไหมนะคะ เนี่ยข่าวดีที่คุณจะได้รับนะ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ว่าคุณขาดเหลือขาดตกบกพร่องอะไรไหม ในเรื่องของการเป็นอยู่ ในเรื่องของการกินการใช้ความเป็นอยู่นะคะ เขาอยากที่จะช่วยเหลือคุณนะคะ ถ้าคุณมีปัญหาอะไร เขาอยากให้คุณอยู่สบายนะคะ เขาอาจจะมี message มีอะไรมาถามคุณ หรือว่าเฮ้ยตอนนี้ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะ สถานการณ์มันแย่มากเลยตอนนี้นะคะ เนี่ย เศรษฐกิจก็ไม่ดีนะ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับธุรกิจ เพราะฉะนั้นนะคุณเองเป็นยังไงบ้างนะคะ เนี่ยเขาเป็นห่วงคุณนะคะ พยายาม พยายามอยากจะติดต่อมา อยากจะช่วยเหลือคุณในเรื่องของความเป็นอยู่นะคะ ข่าวดีของคุณในเรื่องของความรักก็คือความห่วงหาอาทรหรือความเป็นห่วงเป็นใยจากคนที่อยู่ทางไกลคนนี้นะคะ มีความดีมาตลอดเลย คือเป็นคนดีตลอดอะคนคนนี้นะคะขอช่วยเหลืออะไรเขาก็คอยช่วยเหลือคุณ ตอนนี้เขาเป็นห่วงคุณมากในเรื่องของความเป็นอยู่ คุณจะอยู่ดีมีกินไหมเนี่ยเขาอยากจะ offer อะไรบางอย่างนะคะ ข่าวดีที่คุณจะได้รับ หรือถ้าเขาไม่ได้ offer นะคะ หงมองว่าถ้าคุณมีคนที่รู้จักเป็นคนแบบนี้แล้วคุณ อ่าตอนนี้ตกอยู่ในสถานภาพที่แบบอาจจะฝืดหรือว่าอาจจะแบบว่าไม่สบายไม่คล่อง คนนี้เขาจะคอยช่วยเหลือคุณนะคะ อาจจะเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หน่อยนะคะ หรือคนที่มีลักษณะที่ใจดีกับคุณนะนะคะ แล้วอยู่ทางไกลอยู่คนละที่นะคะ อาจจะเคย support กันมาก่อนนะ คนคนนี้นะคะ ข่าวดีที่คุณจะได้รับคือเขาอาจจะยื่นมือมาช่วยเหลือคุณในเรื่องของความเป็นอยู่นะคะ ความเป็นอยู่หรือเนี่ยมันเป็นไพ่ความเป็นอยู่หมดเลย เกี่ยวกับอาหารการกินผลอ่าอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผลผลิตทางการเกษตรอะไรพวกนี้เหมือนความอุดมสมบูรณ์นะคะ หงก็เลยตีว่าเขาน่าจะเป็นห่วงคุณในเรื่องของการกินความเป็นอยู่ของคุณในเรื่องของการว่ามีเงินไหมนะคะมากกว่านะ เพราะฉะนั้นข่าวดีที่คุณจะได้รับสำหรับคนที่เลือกกองนี้ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของการ support กันในเรื่องของความเป็นอยู่หรือการเงินนะคะ ทีนี้ไปดูกันว่าลัคนาราศีอะไรนะที่อาจจะมีอิทธิพลนะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะอ้าวปลิวออกมาแล้วนะคะไพ่ราศีตุลนะคะ ราศีพฤษภนะคะ ราศีมีน นะคะ แล้วก็ ราศีกันอ่านะคะ เป็นผู้ใหญ่หน่อย หรือเป็นลักษณะผู้ใหญ่นะคะอ่ามีอ่าตุลนะคะ มีน กัน แล้วก็พฤษภนะคะ ที่อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันกองสุดท้ายนะ อาจจะเกิด วันอังคารด้วยนะคะ วันอังคารด้วยนะ อ่าไปดูกันนะคะ กองสุดท้ายนะ ข่าวดีจากใครที่คุณกำลังจะ ได้รับนะคะ ข่าวดีเกี่ยวกับความรักนะคะ ที่คุณกำลังจะได้รับเนี่ยได้รับจากใครและเกี่ยวกับอะไร นะคะ ข่าวดีเรื่องความรักที่คุณกำลังจะได้รับนะคะ ของคนที่เลือกกองนี้นะ จะเป็นข่าวดีจากใคร แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ อ่าจาก number สี่นะสี่ดาบนะคะ ไพ่ อ่าไพ่ฤาษีนะคะ Hermit แล้วก็ ไพ่เก้าคทา ไพ่อัศวินถือถ้วย ไพ่ราชินีถือดาบนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่า ข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับเนี่ยมาจากคนที่คุณตัดสินใจเลิกกับเขาไปแล้วนะคะ เป็นคนที่คุณตัดสินใจเลิกหรือว่า ไม่ ไม่คบกันแล้วหรือไม่คุยกันแล้วนะ ลักษณะของคนคนนี้นะคะ จะเป็นลักษณะที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ เป็น Hermit ก็คืออาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูง แล้วก็เป็นคนเฉยๆนะคะ ไม่ค่อยแสดงอารมณ์ไม่ค่อยโรแมนติกนะ จนบางทีคุณอาจจะเบื่อนะคะ แล้วก็ จะเรียกว่าอะไรคือ คือขยาดกับความรักไปเลย หรือว่าไม่อยากจะจะเจอคนแบบนี้อีกแล้วอ่ะ คือพักความสัมพันธ์เลิกกันนะคะ ไม่คุยกันแล้วนะคะ แต่ว่า คนที่เขาจะติดต่อมาเนี่ย คนคนนี้เขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ไพ่ The Hermit แล้วก็อัศวินถือถ้วยนะคะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ เขายังติดอยากติดต่อคุณมาอยู่นะ เป็นลักษณะผู้ใหญ่ เป็นลักษณะของคนที่ อาจจะทำงานเป็น เป็นมีธุรกิจส่วนตัวนะคะ มีมีประสบการณ์เยอะนะ มีความรู้เยอะอะค่ะนะ มีความรู้เยอะอาจจะเป็นเจ้าของบริษัท หรือว่าเป็นที่ปรึกษาบางทางบริษัทเกี่ยวกับต่างชาติก็ได้ เนี่ยคนคนนี้เขากำลังอยากจะติดต่อมาหาคุณนะคะ เป็นคนที่โอเคเคยพักความสัมพันธ์กันไปต่างคนต่างเจ็บนะคะ แต่คุณเองอาจจะเป็นฝ่ายที่ตัดสินใจเลิกคุยกับเขานะคะ เพราะว่าไม่อยากเจ็บอีกแล้วนะคะ ไม่อยากกลับมาช้ำใจ ไม่อยากกลับมานั่งเศร้าเสียใจอีกแล้วนะ คนคนนี้นะคะกำลังที่จะ อยากจะส่งข่าวมาหาคุณนะ เนี่ยมันเป็นไพ่ตรงเลยนะคะ กำลังจะส่งข่าวมาหาคุณ กำลังจะติดต่อมาหาคุณนะ เขาอยากเขาคิดถึงคุณอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะตัดเขาไปหรือว่าไม่ต้องการคุยกับเขาก็ตามเนี่ย แต่ว่าคนคนนี้เขากำลังอยากที่จะติดต่อมาหาคุณนะคะ ข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับก็คือจากคนนี้นะคะ แล้วทีนี้เขาอยากจะติดต่อมาเรื่องอะไร อยากจะคุยเรื่องอะไรกับคุณนะคะ ข่าวดีอะไรที่เขาอยากจะบอกคุณ หรือว่าข่าวดีอะไรที่เขา อยากจะติดต่อคุณมา และอยากจะบอกคุณนะคะ ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องอะไร ไพ่ สอง The High Priestess นะคะ ไพ่สี่ถ้วย ไพ่ สิบสี่ The Temperance นะคะ ไพ่ The Lovers แล้วก็ สุดท้ายนะคะ คือไพ่สิบเหรียญนะ อ่า สิ่งที่เขา ข่าวดีที่คุณกำลังจะได้รับเนี่ยนะคะ หรือว่าเขาอยากจะบอกคุณเนี่ย คือเขาอยากจะกลับมาคืนดีกับคุณนะ ถ้าคุณเลือกกองนี้นะคะ คนคนนี้ที่ที่คุณตัดเขาไป คนคนนี้ที่คุณเลือกที่จะทิ้งเขาไป หรือว่า ไม่อยากไปต่อในความสัมพันธ์ เนื่องจากเขาอาจจะเป็นคนที่ปิดกั้นตัวเองมาก เป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยอะไรเกี่ยวกับตัวเองนะ ไม่เคยบอกเรื่องอะไรเกี่ยวกับตัวของเขาให้คุณฟัง แล้วคุณเองก็ไม่รู้ว่าจะคบกันต่อไปทำไมนะ มันทำให้คุณถึงต้องตัดสินใจเลิกกับคนคนนี้ไปนะคะ เพราะว่าไม่อยากจะเจ็บอีกแล้วอ่ะ คือคุณไม่ใช่ว่าคุณ ไม่ให้โอกาสเขานะ แต่ว่าหงมองว่าคุณเนี่ยให้โอกาสเขาหลายครั้งแล้วนะคะ คุณพยายามให้โอกาสเขา คิดมองในโลกในแง่ดีว่า เฮ้ย คนคนนี้แหละ คือคนที่ใช่นะ แล้วก็ให้โอกาสเขาหลายครั้งจนมันถึง ถึงที่สุดแล้วไงคะ ก้าว ก้าวไม้เท้าแล้วอ่ะ จนคุณไม่เอาแล้ว คืออีก อีกหนึ่ง เหมือนฟางเส้นสุดท้ายนะ คุณก็เลยตัดเขาไปเลยนะคะ โดยที่ตัวเขาเองเขาก็อาจจะงงว่าทำไมคุณถึงตัดเขาไป ทั้งๆที่ดูเหมือนว่าเขาก็ชอบคุณอยู่ แต่ว่ามันเหมือนสิ่งที่คุณต้องการคุณไม่ได้จากเขานะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเรื่องส่วนตัวของเขา หรือว่าการที่ตัดคุยแล้วไม่ตอบ หรือว่าเรื่องที่อยากรู้ก็ไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้คุณเป็นฟางเส้นสุดท้ายตัด แต่สิ่งที่คนคนนี้ข่าวดีที่คุณจะได้รับคือเขาจะติดต่อคุณกลับมา เพราะว่า เขาอยากที่จะ คืนดีกับคุณนะ เนี่ยเขายื่นถ้วยมาเห็นไหมคะ เขาอยากจะขอโทษ เขาอยากที่จะคุยกับคุณอีกนะ เพราะว่าเขาชอบคุณมากๆนะคะ เขาชอบคุณมากๆเลย การที่คุณนิ่งใส่เขา การที่คุณไม่สนใจเขาเนี่ย ทำให้ให้เขารู้สึกแบบโหยหาคุณมากๆเลยนะ เหมือน มันเหมือนเป็นอะไรที่แบบพอเราไม่ไปสนใจเขาอะค่ะนะ มันเหมือนทำให้เขาเนี่ยมีความต้องการคุณมากขึ้น การที่คุณนิ่งเฉย การที่คุณไม่สนใจเขา คุณกลับไปดูแลตัวเอง กลับไปสนใจศึกษาหาความรู้ใส่ตัวเอง หรือว่า ไปดูแลตัวเองเนี่ย มันทำให้คุณมีความ เขาเรียกว่าอะไร ทำให้เขาแบบโหยหาคุณมากๆเลยกับการที่คุณน่ะไม่สนใจเขานะคะ หงไม่รู้จะพูดยังไงนะ แต่รู้สึกว่าเขาเนี่ยโหยหาคุณมากสำหรับคนกองนี้นะคะ สิบเหรียญตรงนี้ก็คืออยากที่จะ มาคุยกับคุณนะ อยากที่จะมาจริงจังแล้วนะคะ อยากเริ่มที่จะมาเริ่มความจริงจังกับคุณ นะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข่าวดีที่คุณจะได้รับตรงนี้ก็คืออาจจะเป็นคำขอโทษหรือว่า คำทักทายหรือว่า สิ่งที่เขาอยากที่จะง้อคุณนะคะ สำหรับคนที่จะเลือกกองนี้นะ ข่าวดีก็คือเขาอาจจะกลับมา โดยที่ไม่รู้ว่าคุณเองต้องการหรือไม่ต้องการนะคะ แต่มันเป็นข่าวดีที่เขาอยากจะมาขอโทษคุณนะ หงไม่รู้ว่ามันเป็นข่าวดีสำหรับคุณหรือเปล่านะคะ แต่ว่าความรู้สึกที่เขารู้สึกผิดหรือว่าความรู้สึกที่เขาคิดถึงคุณเนี่ย หงมองว่ามันเป็นพลังงานที่ดีนะคะ แต่ทีนี้มันอยู่ที่คุณนะว่าคุณจะเลือกตัดสินใจยังไงนะคะ สำหรับคนที่มีสถานการณ์แบบนี้นะ ทีนี้ไปดูนะคะว่า ลัคนาราศีอะไรนะคะ ที่หงเห็นตรงนี้จะมีธนูมีมิถุนนะคะ มีธนูมีมิถุนมีกัน มีคนที่เกิดวันจันทร์ นะคะ ราศีพฤษภด้วยนะคะ ราศีอ่าตรงกันนะคะ ธนู แล้วก็มี ราศี มังกรด้วยนะคะ ที่เกิดวันจันทร์ทั้งหมดเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ อยากให้ทุกคนรับพลังงานดีๆไปนะคะ ข่าวดีทั้งหลายทั้งแหล่เหล่านี้นะคะ รับไปเป็นพลังงานบวกไว้ก่อนก็ได้นะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ